สวัสดีจ้าพี่โยโคราชบ้านเองด้วยจ้า มาจากหลังจากที่ว่าพี่โยแมรี่อะไรทำขนมทำห่อหมกเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะก็จะเอาไปแจกกับญาติพี่น้องในหมู่บ้านนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะน้องแก้มค่ะ
อันนี้พี่โยก็ต้องขอขอบพระคุณพี่ FC ผู้ใจดีจากญี่ปุ่นนะจ๊ะพอดีพี่ที่เคยทำพะโล้ทำบัวลอยนะจ๊ะที่ให้ไปแจกพอดีพี่ไม่ประสงค์ออกนามนะจ๊ะแต่ว่าก็เป็นพี่ที่อยู่ประเทศญี่ปุ่นนะจ๊ะพี่แกบอกมานะจ๊ะนี่มาจ้ะเดี๋ยวมาดูกันนะจ๊ะนี่ นี่ละช่องนะจ๊ะนี่100ชุดนะจ๊ะนี่นี่น้ำหวานอยู่นี่นะจ๊ะนี่ อันนี้ก็ห่อหมก อยู่ในซึ่งนี่ได้แล้วก็ทำใส่ถุงใส่จุดอะไรไว้ได้แล้วนะจ๊ะไปถึงก็จะได้ยิบแจกใครเลยนะจ๊ะ ไปจ้ะเดี๋ยวไปแจกของกับพี่โยกันนะจ๊ะ มาจ้ะอันนี้พี่โยกับน้องแนนน้องแก้วจะเป็น ผู้ทำหน้าที่ไปเป็นสะพานบุญให้กับพี่ FC ใจดีจากญี่ปุ่นนะจ๊ะนี่ โอ้นี่
ในเมือง
มารับของหน่อยเร็ว
มารับของยายเตี้ยได้พอดีไม่ต้องไปหากันนะ เอาน้องแก้มคอยเอาไปให้
มาจ้ะ อันนี้ก็ให้ไก่บ้านก็เลยจ้ะเป็นนาจ้ะ
ขอบคุณเด้อจ้าขอให้สุขภาพแข็งแรงเลยรวยเฮงๆเด้อ
จ้านี่หน้าก็ให้พรกับ FC จากประเทศญี่ปุ่นเลยด้วยจ้ะนี่
มาไม่ยายไปเอาค่ะ จะส่งไหนล่ะไว้ถ้าไปแจกของไม่ได้ไปไหนเนาะ มาเขาจะได้ ถ่ายคลิปส่ง ให้คน ต่างแดน
การยังคุณมา
แล้วให้แม่ยายไปด้วยนะจ๊ะนี่
เออ
อวยพรให้ FC หน่อยเร็วแม่ยาย
เอาพ่อเนื้อลูกหลานก็จะทำให้ด้วยเนื้อ
จ้าสาธุนะจ๊ะนี่
ให้ คุณผู้ชมก็รวยกันเนื้อ
จ้าขอบคุณหลายๆจ้ายาย
สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนเลยเด้อ
จ้า
ถึงมาจะบ้าน
จ้ะเดี๋ยวให้น้องแก้มจับใส่ชุดให้แดดก็ยังร้อนอยู่ด้วยจ้ะนี่4 โมงเลยด้วยจ้ะแต่ว่าแดดก็ยังร้อนร้อน อันนี้ให้หนูนาไปเลย
ขอบคุณค่ะ
ไอเดียกำลัง
ไอเดียยังไม่มาเลย
จ้ะอันนี้ก็เป็น
หมุงแล้วไปอยู่บ้านนะ
ดูไม่หนังให้เลยไอเดีย
เดี๋ยวไปดูนะจ๊ะนี่อยู่บ้านไม่ได้จ้ะนี่ มาจ้าอันนี้เป็นพี่จาก ประเทศญี่ปุ่นเขาให้ ทำมาแจกนะจ๊ะนะ
โอ้
จ้ะ
เออโมทนาสาธุเจริญรุ่งเรืองเด้อจิตใจสมใจปรารถนาเด้อ
จ้ะสาธุนะจ๊ะให้พี่ FC จากญี่ปุ่นรับพรจากยายไปด้วยจ้ะนี่โอ้กัดไหมน้อนี่
มา ไอ้ตัวนู้นกัดตัวนี้ไม่กัดดอกนี่ไอ้ไม้ออกเลย
<laughs> ยังกลัวอยู่นี่จ้ะ เอาจ้ะเดี๋ยวเอาเขาไปให้ยายนะจ๊ะนี่ ไป
เดี๋ยวมาตั้งที่แก้มจะลองจับ
จะให้น้องแก้มเป็นคนหน้าที่ถือไปเด้อจ้ะ โอ้มาเจอแม่บอนพอดีเด้อจ้ะนี่ ให้แม่บอนไปด่าชุดหนึ่งเลยจ้ะนี่
สวัสดีจ้า
แม่บอนมานั่งอยู่กับยายเด้อจ้ะนี่
ไม่ได้ เริ่มลูกถูกมาแจกห่อหมกนี่นี่
จ้าวันนี้ห่อหมกกับรถช่อง
ให้เจริญเจริญเด้
ไปไหมตัดไปไหมไม่ไป
อลูกถูก
จ้
ให้
ไป
า
มีสีสุขเด้อลูกเด้อขอให้
จ้า
FC ทุกคนมีความสุขนะคะ
จ้านี่แม่บอนก็ให้พ่อเลยเด้อจ้ะยายก็ให้เหมือนกันเด้อจ้ะนี่อันนี้เป็นพี่
แจก
FC จากญี่ปุ่นนะจ๊ะแกอยากทำเลี้ยง
โอ้
ญาติพี่น้องกันนี่แหละจ้ะให้เลี้ยงคนในหมู่บ้านกันนะจ๊ะ
นี่จากญี่ปุ่น จากญี่ปุ่นนี่ลูก
จ้าจ้า
ขอให้เจริญรุ่งเรืองขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะจ๊ะสวัสดีจ้า
เดี๋ยวไปแจกวันอื่นกันเด้อยายแม่บอนไปกันจ้า จ้า ไปไหนก็ลำบากลำบนนะจ๊ะนี่หมาก็กัดเลยจ้ะโอ้ยพี่โยกเลยไปกล้าลงรถเลยจ้ะนี่ กลัวหมากัด
เจ็บที่มีอะไรมาฝากอีกคะ
วันนี้เป็นห่อหมกกับไอ้รถช่องไทยจ้า
ทำไมดีนะป้าเดี๋ยวแจกเดี๋ยวแจกนี่ทำไมรวยอะไรปะนาน
<laughs>
โอ้ยขอบคุณค่ะ
FC อยากทำบุญนะจ๊ะพอดีแกจะทำบุญทุกๆปีนะจ๊ะนะ
ขอให้โชคดีมีชัยเลยจ้ะเด้อขอให้รวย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 
จ้าสาธุจ้ะ
โชคดีมีชัย
จ้า
ตาคุ้มครองเทวดารักษานะจ๊ะ
จ้า
หัว
อันนี้พี่โยก็
ต่อ
แจกเป็น2ห่อไปเลยนะจ๊ะเพราะว่าถ้าให้ห่อเดียวมันก็จะได้น้อยไปนะจ๊ะเพราะว่าบางทีครอบครัวบางครอบครัวก็อาจจะมีหลายคนนี่จ้ะพี่โยก็เลยให้2ห่อแล้วก็นั่น มาเอาของฝากจ้า มาจ้ะ ให้เป็น2ห่อไปเลยจ้ะเพราะว่าครอบครัวหนึ่งก็มีอยู่หลายคนนะจ๊ะนี่
หมูหาวนอนเดียว
จะมาหานอนอะไรแล้วลูก อ้าว จ้ะ
ปิ้วปิ้วปิ้ว
โอเค จ้าอันนี้พี่แกไม่ค่อยสบายด้วยจ้ะนี่ <laughs> จ้ะเดี๋ยวไปต่อนะจ้า อ้าวนี่มาเอาเลยจ้า
ค่ะห่อหมกแม่ห่อหมกนะโจรนี่จ้ะ
จ้า
ชื่อน้อง
แม่รวย
จ้า
เออไม่มอง
ไปจ้าเดี๋ยวให้น้องแนนเอาไปให้ยายทวดก่อนนะจ๊ะ นี่ นะจ๊ะ
วินเนอร์ค่ะวินเนอร์
อันนี้ก็ให้ยายด้วยจ้ะ
เอาวินเนอร์ค่ะ เจอเอ๋
<laughs> ยายก็เลี้ยงหลานหน่อยด้วยจ้ะนี่นะ
เออเลี้ยงหลาน
<laughs>
วินเนอร์ จะเนอร์ไปไหน
มาไม่ค่อย
โอ้ <laughs> พี่โยเอาของมาแจกแต่ว่าก็ได้ของแจกกลับคืนด้วยจ้ะนี่ของฝากกลับคืนเป็นขนุนซุกด้วยจ้ะนี่โอ้นี่
นี่ค่ะ
หวานดีเลยขนุน
อันนี้เป็นพี่ FC จากประเทศญี่ปุ่นจากแกอยากทำบุญก็เลยให้
อ๋อ
แม่
ทำห่อหมกมาแจกพอดีเห็นแมรี่มีหนอโจดมีหน่อไม้ก็เลยให้ทำห่อหมกมาแจกจ้ะ
อ๋อที่ไปหาวันนั้นนี่
จ้า
ขอบคุณค่ะ ขอให้มีความสุขความเจริญก้าวหน้าในที่การงานเด้อจ้าเด้อ
จ้า
ให้รวยรวยรวยสุขภาพแข็งแรงแข็งแรง
จ้า PFC จากญี่ปุ่นก็รับคำอวยพรจาก
มีจะซอยไหมขอมาให้น้องแก้มก่อนจ้ะ
น้าแมวไปด้วยจ้านี่จ้าเดี๋ยวก็ ไปต่ออีกนะจ้ะเดี๋ยวขออนุญาตไปต่อทางนู้นอีกหลายบ้านอยู่ยังเหลืออีกหลายชุดอยู่จ้ะนี่ ไปจ้า
แล้วตัวเจ้าของเนาะ
มาจ้านี่
พ่อติดที่เดินเลยเหี่ยวหลุดขา
โอ้ เฒ่าจนขนาดต้องเหี่ยวรถพาแล้วนี่จ้ะ
โอ
อาจารย์อัน้นี้เป็นของฝาก
ยโมทนาสาธุเด้อให้เฮงเฮงรวยรวยเด้อลูกเด้
จ้านี่ PFC จากประเทศญี่ปุ่นก็รับพรจากแม่ยีนไปด้วยจ้ะนี่
อให้อายุมันขวัญยืน จักร้อยหมื่นพันปีเด้อลูกเด้
จ้าสาธุ
อ ไป
จ้า
โชคดีโชคด
จ้า
ี
เดี๋ยวให้นาลายไปสักชุดหนึ่งด้วยจ้ะนี่ จ้า อันนี้เป็น PFC จากญี่ปุ่นเขาให้มาทำให้เด้อ
ขอบคุณจ้า
จ้า จ้า จ้าเดี๋ยวให้น้องแก้มเอาใส่ถุงไปให้ยายนะจ๊ะ
แม่ใส่ให้ค่ะ
น้องแก้มเป็นคนเอาไปให้ใช่ไหมลูก
ค่ะ
อันนี้เอาห่อหมกมาให้ยายเป็นห่อหมกกะของหวานจ้า
ใครดิ
อันนี้ลูกพ่อชัยแม่บุรีเดี๋ยวนี้ จำได้ไหม หลานยายพุด
จำไม่ได้
ชัยบุรีนี่หลานยายพุดตะเลินนี่นะจ๊ะ
โอ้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 โอ
จ้า
้
เนี่ยเอาทำห่อหมกมาแจกจ้ะเลยนั่น
เออโอ้ยมีโชคมีชัยเด้อลูกเด้อความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่างนี้
จ้า จ้า
ขอให้เจริญรุ่งเรืองเด้อลูกเด้อ
จ้าสาธุยาย
ไปทางไหนมาทางไหนขอให้คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองลูกหลานไปตลอดอย่ามีเหตุมีภัย มีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปเด้อลูกเด้อ
จ้าสาธุจ้าอาจารย์เดี๋ยวไปแจกต่อนะจ๊ะยาย
จ้า
โอ้ยขอบคุณนะคะ
อาจารย์วันนี้ก็เป็น PFC จากประเทศญี่ปุ่นเหมือนเดิมนั่นแหละจ้ะนะ
ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ยื่นของให้เลยขอบคุณมาแต่ไกลเลย
เอาขอบคุณไว้ก่อนแล้วเนาะแม่หรือว่า
<laughs> ยังไงก็จะยังไงก็จะให้ใช่ไหม
ใช่ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะให้เฮงเฮงรวยๆตลอดไปนะคะ
จ้าสาธุนะจ๊ะให้ PFC จากญี่ปุ่นรับพรไปด้วยจ้ะนี่
ไหนยายตัว
อ้าวนี่
แม่ไประยองออกส่งทางไป200เดียวว่ะไอ้นายไปกินขนม200
นี่ก็เป็น FC จากญี่ปุ่นนะจ๊ะทำมา
เหรอคะ
ให้แจก
อุ้ยวัฒนาสาธุให้ลำนำรวยๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยจ้า
จ้า PFC จากญี่ปุ่นก็รับพรจากหน้าไปด้วยจ้ะนี่จ้าเดี๋ยวไปต่อนะจ้า
โอ้ย
แกเอาให้ยายเร็ว จ้าสาธุจ้า
รวยเด้อ
<laughs> จ้าขอบคุณจ้า
ฉันด้วยจ้า FC
<laughs> เดี๋ยวให้นะชันเวลาชุดหนึ่งนะจ๊ะนี่
เดี๋ยวฉันจะอร่อยแล้วนะ FC นะขอบคุณหลายๆจ้า
<laughs> จ้า
ขอบคุณมากค่ะ
<laughs> ซ้อมอะไรอยู่เนาะนี่
บำรุงสีจ้ามา FC ทุก
<laughs> น้องแก้มถือไปให้ตาได้ลูก
ก็
ใส่ไปสองอะไรเนาะ
ใส่ซองเลยก็ได้
โอ้เจ๊
พอดีรถช่องน่ะ ทำมาลอยเดี๋ยวจะแต่ว่าไอ้ ห่อหมกก็ทำมาลอยไปกันเลยจะแต่ว่าห่อหมกให้ซองก็เลยรถช่องก็เชิงเหลือหลายเดี๋ยวจะให้รถช่องไปเพิ่มได้เลยจ้ะเนี่ย อ้าว จ้า <laughs> จ้า สาธุจ้ะ พี่โยก็ลืมไปจ้ะว่าห่อหมกทำลอยชุดแต่ว่าให้บ้านละสองชุดที่นี่ของหวานให้ชุดเดียวลืมไปจ้ะเพราะว่าทำเท่ากันต้องให้ของหวานเท่ากันจะเดี๋ยว ไปให้รอบไปเนี่ยก็ได้นะจ๊ะนี่ จ้า ประสาน มา
ลงมาลงมา
<laughs>
หมาไม่อยู่หรอกหมาอยู่ในกรงหมาอยู่ในกรง
ทำอะไรอยู่เนาะนั่นน่ะ
แทงต้นไม้
<laughs> อ่า อาจ้ะเดี๋ยวให้น้องชายมารับแทนนะจ๊ะนี่ <laughs> วันนี้เป็นห่อหมกกะของหวานนะจ๊ะนี่
อ่าค่ะ
จ้า
ขอบคุณนะคะ
จ้า พอดีของหวานเหลือมากกว่า <laughs> ห่อหมกเดี๋ยวจ้ะก็เลยต้องให้ของหวานไปหลายๆใส่ไปซีก็ได้หลายคนน้องแนน
ฮะ
สี่ถุงเลย สี่ชุดไปเลยเพราะว่าของหวานมันเหลือหลายนะจ๊ะ
บ้านนี้คนหลายได้เนาะ
คนหลายดา นี่อยู่หลายคนนะจ๊ะครอบครัวนี่ก็เลยให้หลายหน่อย <laughs> มาจ้านี่ มาแกเอาไปให้เร็วนี่
ของนี่นะ
โอ้ได้หลายใจเลย
<laughs> เห็นอยู่หลายคนเนาะ
หอมหมกกันละช่อง
ขอบคุณค่ะ
จ้า
ไว้ให้รวยๆอยู่ลมเย็นเป็นสุขกันเด้อ
จ้าสาธุจ้า เดี๋ยวให้น้องแนนจัดชุดให้เลยเด้อจ้ะนี่
อันนี้น้องแก้มมาเอาให้ยายม่วน
หนูอยู่นี่
น้องแก้มเอาให้ยายม่วน
เฮ้ยไม่ให้
<laughs>
ได้มาให้ยายหม่อนกิน
เออ
ยายไว้โอ้ย
จะได้แข็งแรงอยู่กับลูกหลานนานๆเนาะ
เออ เออจะอยู่
<laughs>
เอา
ให้พรหน่อยเร็ว
เออให้พรให้แล้วให้ เรียนเก่งๆ
<laughs> จ้าสาธุจ้า
เออ
อะไรเนาะ
อันนี้ก็ให้น้าแมวไปได้ด้วยจ้ะนี่
ค่ะ
จ้า จ้า
ไปขึ้นละ
จ้านี่โยกพามาดูบรรยากาศนะเด้อจ้ะนี่โอ้ลมลื่นดีนะจ๊ะ
ฝั่งนี้ค่ะ
น้องแก้มโฆษณาอยู่เลยจ้ะอ้าวทำไมหลอดแล้วนั่งลมยมเย็นดีจนนี่
รอตัว ร้านเจมอนนะคะ ร้านเจมอนนะคะ
เดี๋ยวให้ยายหมอนได้ยายหมอน
มาจับให้ได้มาไหวอะไร
คนอยู่นี่
จ้า ไปจ้ะเดี๋ยวนี่มาให้ยายมานั่งอยู่นี่พอดีเลยให้ยายไปพร้อมเลยเด้อจ้ะดิ
เออ
เออ
ขอบใจหลายๆค่ะใส่ขนมอะไรมาให้
<laughs> อันนี้ห่อหมกหนอโจดกับ
ขอบคุณค่ะโอ้
ไอ้
คนสวย
หลอดช่องจ้ะ
ไปหามาตัวนี้
ไปหาแต่ที่ที่แล้วแล้ว
ป้า
<laughs> จ้า
เออ ขอบใจหลายๆเด้อ
จ้า
ให้เขา
จ้านี่ น้องแก้มาเอาไปให้ วันนี้เป็นห่อหมกนอโจดใจหน่อไม้
น้องเชียร์ด้วยค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ลอดช่องจ้า
เอาไว้ขอบคุณค่ะ
อ่า <laughs>
ขอบคุณ
จบลงคนเดียวแหละ
เดี๋ยวให้น้องแนนจ้าเดี๋ยวพี่โยไปให้ก็ได้จ้ะ
จ้า
บ้านพี่โยน่ะแถวบ้านพี่โยนี่หมาหลายด้วยจากเลย
นวม นวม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 
แกไปให้ยายนี่
จ้า
<laughs>
ความเสียใจความไข่แย่มีขออยู่เย็นเป็นสุขเป็นสุขสบายขอเงินทองไหลมาเทมาเนอ
จ้าสาธุนะจ๊ะ PFC จากญี่ปุ่นก็รับพรจากยายไปเด้อจ้านี่ ก่อนไปทำงานก็มาเร็วนี่จ้ะ <laughs>
ห่อหมกกะของหวาน
ว่าจะไปทำงานให้ของหวานของพ่อละบ้าหอมกไปให้คนกระบาดอ่ะเนาะนี่ <laughs>
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ พวกนานาก็จะไปทำงานกันเลยด้วยจ้ะนี่ <laughs> ก็เลย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
จ้า
เต็มศาลาเต็มบ้าน
<laughs>
โอ้ยหนูแก้ม
อ้าวนี่ก็หายไปด้วยจ้ะนี่
แก้มจริงๆขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
จ้า
ขอบคุณนะคะมีความสุขมากๆค่ะสุขกายสุขใจนะคะ
จ้า <laughs> จ้าสาธุจ้า
อดทนตายตาย
มาจ้านี่
ไก่หน่อยหรือไก่ใหญ่
มา
หัว
นางใหญ่กลับบ้านหรือว่า จะไปบ้านเลยหรือว่านอนนี่
มานอนนี่
อ๋อให้เขากินก็ไม่ใหญ่ไปเลยเนาะ
รับอาจารย์เดี๋ยวกินน้ำไปใหญ่ โอ้นี่เขาทำห่อหมกมานะ
จ้า
อย่าไปละจะได้ให้พรหลาน
ห่อหมกอะไรคะ
ห่อหมกหนอโจด ไม่ยอมไปช่วยหอเลยโทรตามแล้วไม่ยอมไปเลยนะ
ที่ไปง่ายกันนะไม่เก๋เนาะ
ของแท้
<laughs>
มีเวลาไปเรียนน่ะไม่เอาหลานเดี๋ยวที่ไปเอาไปแข่งห่อหมกมาใช่ไหม
แก่เลยดิ ตอนนั้นเขาไปดูอ่ะตอนไปเรียนเราต้องเรียน ดีๆเด็
อ้าวนี่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะคนนี้คนสวย
สวัสดีนะคะอะไรนะ
อวยพรให้ FC จากประเทศญี่ปุ่นจ้ะพอดีแก
FC จากประเทศญี่ปุ่นขอให้
ไม่ขอเอ่ยชื่อเอ่ยนามก็เลย
อ๋อ
แบบว่าอยากทำบุญอะไรเงี้ย
คนที่เคยทำบัวลอยมาให้นั่นแหละแม่ยาย
ขอให้รวยๆเฮงๆนะคะ
ขอให้รวยๆเฮงๆนะคะ
จ้าสาธุจ้า
คราวหน้าก็
สาธุค่ะ FC FC
ขอให้มาอีกนะคะ
<laughs> ยายขออีกดอกด้วยจ้ะนี่ PFC จากญี่ปุ่นก็ฟังไปด้วยจ้าดิ
ที่เคยทำหมกพะโล้มาตอนนั้นแหละแม่ยายห่อหมกกับบัวลอยน่ะนะ
ทำพะโล้กับบัวลอยนั่นแหละจ้ะ
ห่อหมกอะไร
ห่อหมกนอน
เอาหนอโจดเองนี่
โจ
ได้ไอ
รักไก่
ไก่กินได้ไหม
นะ
ขอน้ำ
ขอน้ำ
ขอน้ำ นี่เขามีมาแล้ว
น้ำเย็นในกระติกน่ะ
อาจารย์เดี๋ยวไปต่อนะจ๊ะนี่
จ้าขอบคุณค่ะ
จ้า
ฝนทำถ่านแล้ว
เนี่ยเอาไปเอาของหวานให้ยายเด้อจ้ะ
ความแข็งแรงเด้อไปหายยัง
<laughs> หายและจ้า
โอ้ดีดีขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าไว้พรค่ะ
จ้า จ้า โอ้ยายออกมาพอดีจะไม่ต้องเข้าไปหาเลยจ้ะนี่
กันเร็ว
เอาทำไมน้ำหวานน้ำเชื่อมให้ถุงเดียวแล้วนะ
ถุง
ถุงเดียว
เอา
<laughs> จะเป็นละช่องข่าวจ้า
ทำเองนี่ ละช่อง
ละช่องสร้างเขาจะว่ามาทำน้ำเชื่อมเองจ้ะ
สั่งไข่เขาอยากสั่งหมูไปขายไปขายปะกุ้งปะกุ้งเลยเนี่ย
มาเอาของหวานก่อนนี่
วันโนสุขังพลังให้ร่ำให้รวยให้อยู่ดีมีสุขนะลูกเด้อ
จ้า
ให้เฮงๆรวยๆนะคะ ไม่เจ็บไม่จนนะคะ อยู่เย็นเป็นสุข
ปังปังจ้าแก้มให้ปะกุ้ง
ขอให้เฮงๆรวยๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
ทำไมเขามีดวงอะไรเขามาแจกญาติพี่น้องเยอะเลย
คือ FC เขาอยากทำบุญทำอะไรอย่างงี้นะจ๊ะ
ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
ขอบคุณขอบคุณ
<laughs>
ให้ก้าวหน้าในที่การงานและโชคเด้อ
จ้าสาธุจ้า
แข็งแรงค่ะ
จ้านี่ครับเอามาให้ปลาซอยอีกเด้อจ้ะนี่
ยังไม่ได้ละช่องใจให้เลย
<laughs> ให้แต่ดับเชื่อมไปไปให้ละช่องนี่
แม่จ้าไปกินช่องป้าอ้อยนะ เปล่าขอบคุณนะคะขอให้รวยขอให้รวยค่ะ
จ้าสาธุจ้า อะไรจ้ะคลิปนี้ก็จะไว้แค่นี้นะจ๊ะพี่โยก็แจกของเซ็ตซับเรียบร้อยหมดแล้วจ้ะให้ครบทุกบ้านทุกครัวเรือนเลยด้วยจ้ะนี่ พี่โยก็ขอขอบพระคุณพี่ FC จากประเทศญี่ปุ่นนะจ๊ะที่ว่าไม่ประสงค์ออกนามนะจ๊ะที่ว่าให้พี่โยเป็นสะพานบุญในการทำห่อหมกดอกโจดแล้วก็ลอดช่องเขานะจ๊ะไปแจกกับญาติพี่น้องในหมู่บ้านนะจ๊ะพี่โยก็ขอขอบคุณพี่มากๆเลยจ้ะก็ขอให้พี่เจริญในหน้าที่การงานร่ำรวยนะจ๊ะสุขภาพแข็งแรงนะจ๊ะแล้วก็เดินทางไปไหนมาไหนก็แคล้วคลาดปลอดภัยนะจ๊ะพี่โยก็ได้แต่อวยพรให้แทนกับญาติพี่น้องในหมู่บ้านด้วยจ้ะ พี่โยรัก FC ทุกคนเด้อจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ